อ๋อ
แต่รู้ว่าจูนกับติ๊กจะไปแล้วก็มีคุณปุ้มจะไป แต่พอดีผมมีมีมีเพื่อนที่อยู่อีกโบสถ์หนึ่งก็ไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักกันมานานนะรู้จักที่เอวาน่าไปครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ก็พยายามจะชวนไปให้ เขาก็ชวนผมไปให้อาจารย์ไบรอันวางมือผมก็ไม่มีล้มไม่มีพูดภาษาอะไรเขาก็พยายามทุกอย่างเขาบอกจะนัดหมอวรุณให้ตาหากเอาไหมบอกไม่ต้องไม่ต้องเราไปเข้าแถวไม่ต้องไปอะไรนะ เออผมบอกไม่เอาเดี๋ยวกลัวอาจารย์แกเสียใจว่าเขาวางแล้วผมไม่ลง <laughs> ผมดีใจมากที่คุณปุ้มบอกว่าถ้าคิวขนาดนี้สี่ทุ่มแน่นอนเรากลับกันเถอะผมว่าโอเคดี ครับแต่ว่าเออ สิ่งที่ผมสังเกตอ่ะ คืออาจารย์หมอวรุณอ่ะเทศนาคือดีแล้วก็พึ่งพระพระคำจริงๆก็คือแบบที่สาชีพูด ไม่ถึงนาทีหนึ่งก็จะมีพระคำออกมาคือคือจะฉายหมดข้อดีสำหรับชาชีคือมันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ you no need to translate <laughs> คือมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษคือดีมากคือพระคำที่ยกมาคือมันดีมากในการที่ ในเชิงที่ว่าพระเจ้าจะปกป้องเราไม่ว่าจะเป็นยังไงทุกพระคำอ่ะ
อืม
ที่ที่ยกมาคือพระเจ้าปกป้องเราอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ในเราอยู่ข้างบนเราคือไม่มีอะไรจะทำอะไรเราได้ในที่สุดสรุปเป็นแบบนั้น
อืม
คือซึ่งก็ดีมากอ่ะ แต่ผมมาสังเกตว่า คนในห้องประชุมอ่ะ เขาไม่ได้ค่อยใส่ใจในในในส่วนนี้เลย คือในส่วนนี้เลยอ่ะแล้วก็คำเทศนาก็คือสั้นกระชับคือดีแล้ว
อืม
แต่แต่ถ้าเราสังเกตอ่ะคนคนที่ เดินไปเดินมากันอยู่นะคือเขาไม่ได้สนใจนะคือทุกคนไปอ่ะเพื่อเพื่อจะไปหวังการวางมือเท่านั้น
อืม
ซึ่งผมมีความรู้สึกเอออย่างนี้มันจะ คือจะถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคือคุณวางไปเสร็จคุณก็จะล้มคุณก็อะไรแต่คุณก็ไม่ได้มี มี
ชีวิต
ความใช่ไม่ได้มีนั่นอยู่อยู่ดีอะถ้าผมมองมองอะผมก็พยายามจะนั่งนึกว่าเอ๊ะมัน มันโอเคเหรออะไรอย่างเงี้ยคือนั่งนึกตรงนี้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งอะที่ผม เออผมเป็นคนฟังอะไรแล้วผมก็ไม่ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ละผมฟังปุ๊บผมก็ยังไม่ได้เชื่อเลย
อืม
ทั้งหมด ก็ยังเป็นความถามหลุดออกมาตอนขากลับนั่งรถกับกับกับดรแพรผมก็ยังพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ให้เขาฟังอยู่ว่า เพราะว่าหมอวรุณพูดถึงว่าโอ้ถ้าเราเชื่อเพราะทุกพระคำที่หมอวรุณพูดแล้วหมอวรุณก็พูดถึงตัวเองว่าเขาป่วยน้อยมากเขาเกือบไม่เคยป่วยเลยเพราะพระเจ้าดูแลรักษาเขาคือไม่ว่าจะถูกฟ้องหรืออะไรก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลย เออ คือถ้าเราฟังแล้วเราเชื่อแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือเราก็ จะไม่เจ็บป่วยหรือถ้าเราเป็นคริสเตียนที่เป็นมะเร็งแล้วเราก็จะ ไม่ได้พูดถึงเราก็จะหาย
หาย
อืม
แล้วเราก็จะไม่มี นั่นเลยแต่ผมเคยพูดถึงนาบีนที่แต่งหนังสือที่เปลี่ยนจากอิสลามมาเป็นคริสเตียน
อืม
แล้วก็เรียนหมอเรียนหมอเสร็จหลังจากที่เรียนหมอแล้วทำนัดกับเพื่อนแล้วในสุดมาเป็นคริสเตียนถูกที่บ้านทิ้ง หลังจากจบหมอเสร็จปุ๊บทิ้งอาชีพหมอเลยไปเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์เลย แล้วก็สิบปีหลังจากเชื่อแต่งหนังสือเล่มที่สองเสร็จอีกไม่นานก็เป็นมะเร็งอธิษฐานยังไงก็ไม่หายแล้วในที่สุดนาบีนก็เสียชีวิตไป ด้วยความเจ็บปวดอย่างมากไม่ใช่แบบสงบด้วยนะเพราะว่ามันมี YouTube มีแบบเขาถ่ายชีวิตตอนที่เขาเป็นมะเร็งด้วยมันก็เลยเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะถ้าเราฟังแค่อย่างเงี้ย แล้วเราก็บอกว่าแล้วเราก็เชื่อเลยว่า ไม่ใช่คือผมก็ ในช่วงเนี้ยผมก็เนื่องจากจะเตรียมเรื่องวันเสาร์ที่เสาร์หน้าที่ Four Seasons ผมก็ฟังของ ทิโมธีทิโมธีเคเลอร์ซึ่งเขียนเรื่องพระ พระเจ้าจอมปลอม ซึ่งเป็นนักเทศที่ผมคิดว่าดีมากๆแต่หนังสือเขียนอ่านยากมากเขาเขาก็พูดว่า ทุกสิ่งที่เกิดกับมนุษย์คนอื่นที่ไม่ใช่ผู้เชื่อได้ก็สามารถเกิดกับเราทุกคนที่เป็น ผู้เชื่อได้ เหมือนกัน
พระจอมปลอมใช่ไหม
ไม่ใช่ คนเขียนพระจอมปลอมฮะ
คนเขียน
คนเขียนพระจอมปลอมฮะแต่คนนี้ก็เสียชีวิตด้วยมะเร็งเหมือนกันนะที่หมดคือเพิ่งเสียเมื่อสองสามปีที่แล้วอย่างเงี้ยฮะก็ก็แต่ผมชอบชอบคำสอนของคนนี้มากเขาก็พูดว่าไม่ใช่นะทุกสิ่งที่
อืม
ที่เกิดขึ้นกับ คนอื่นๆได้ในโลกนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นคริสเตียนได้ ทั้งนั้น ไม่ไม่มีไม่มีข้อยกเว้นแต่มันต่างกันตรงที่ว่า พอมีปัญหาแล้วเราชื่นชมยินดี ยังชื่นชมยินดีได้แม้กระทั่งที่เราเดินอยู่กับปัญหานั้นที่ต่างกันมันคือมันมันคือมันอยู่ตรงนี้
คือความต่างว่าเรามีพระเจ้า
อ่ะทีนี้สมมติผมมองว่า เมื่อวานเนี้ยอ่ะถ้าถ้าจูนคือเรื่องการอธิษฐานคือใช่เนาะที่จูนสรุปของที่ซาชิก็สรุปใช่แต่ว่ามันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่จะพูดถึงว่าพระเจ้าคุ้มครองเราหมดเลยตลอดไม่มีคือคุณหมอพูดว่า เนี่ยเอาไม่รู้ว่าพระเขาทำไหนจะมีโล่ล้อมรอบเราหมดเพราะฉะนั้นศัตรูไม่สามารถผ่านโล่มาได้แต่ถ้าศัตรูมันแบบมันมีแง้มๆแล้วมันเข้ามาได้เดี๋ยว คือ พระเจ้าจะเป็นคนสู้คือให้เราหรือบางครั้งนั่นคืออย่างที่สองอย่างที่สามก็คือหรือบางครั้งเราจะต้องสู้ด้วย หรือบางครั้งพระเจ้าบอกว่าให้เราหยุดแล้วดูว่าพระเจ้าเป็นคนสู้ให้ถูกไหมมีสี่มีสี่อย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะซึ่งมันเหมือนกับว่าแล้วเราจะชนะหมดเหรอมันอาจจะไม่ใช่หมายความว่าในความรู้สึกผมอะที่เมื่อที่เมื่อวานฟังมาแล้วผมก็คุยกับแพรกลับมาว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าไม่ <laughs> มันก็มีตัวอย่างที่ ที่อาจเรา เราอาจจะไม่ได้ เหมือนผมที่เคยพูดในโยบมันจบด้วยดีแต่ถ้าโยบจบไม่ดีแล้วโยบไปรู้ ที่หลังบนสวรรค์ว่าพระเจ้าบอกว่าให้เกิดเรื่องนี้เกิดกับโยบแล้วตอนหลังถ้าพระเจ้าโยบคือโยบก็พระเจ้าคืนให้ทุกอย่างแต่ถ้าเกิดโยบไม่ได้จบแบบนั้น แล้วพระเจ้าก็บอกว่าไปถึงว่าทุกโยบเธอทุกทรมานขนาดนี้แต่เห็นไหมเนี่ยหมดมา สองพัน ปี สามพัน ปี สี่พัน ปีทุกคนยังรู้จักโยบอยู่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคไหมล่ะที่คุณอย่างนี้แล้วในที่สุดชื่อคุณได้รับการจดจำตลอด อะไรประมาณนี้ซึ่งความรู้สึกผมอ่ะคือเป็นความรู้สึกตรงเนี้ยว่าเอ๊ะทำไมมันคือคนที่ไปอ่ะความมุ่งหวังของคนที่ไปอ่ะคือเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ คือผมเลยมีความรู้สึกว่าโบสถ์มันต้องมี balance คือคือผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีเนาะไอ้ฤทธิ์อำนาจตรงนี้มันดูเหมือนกับดีแต่ว่าความรู้สึกว่าถ้ามันถูกโยงไปที่ตรงนี้ซะมากอ่ะมันก็จะเรื่องความเชื่อมันก็จะน้อยความรู้สึกผมอะคือแบบเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่ที่ผมอะได้ฟังมาแล้วได้ได้เรื่องกลับมาคิดเพิ่มนะได้เรื่องกลับมาคิดเพิ่มอะได้ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วมนุษย์จะตายไหมเนี่ย
ตายอยู่แล้วฮะ
ขอพูดนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้
อ่ะในมุมมองของผู้ที่
อ่าอ่า
หมอวรุณเนี่ยนะในฐานะที่ปุ้มเป็นคนป่วยนะคะเพราะว่าปุ้มจำที่อาจารย์เอสราพูดเนาะชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
อ่าฮะ
อืม
แต่เป็นชีวิตที่เดินไปถูกทาง
อ่า
อืม
แต่ในพระคำบอกเราว่าพระเจ้าเป็นปัญญาและฤทธานุภาพในตอนนั้นปุ้มเชื่อว่าระดับการเติบโตของของคริสเตียนเนี่ยจะต้องมีนะไม่ใช่อยู่กับที่เป็นเด็กตลอดแต่ว่าการเติบแต่ครั้งแรกที่ปุ้มไปพระเจ้าเนี่ยในตอนนั้นคือเอ่อเราเชื่อแล้วเรารู้สึกว่าพระเจ้าช่วยเราเราเราเชื่อแบบง่ายๆเลยในตอนนั้นที่เราไม่ต้องคิดอะไรแล้วเราบอกว่าเอ่อตอนนั้นปุ้มหนีการรักษาแล้วพอปุ้มเดินกลับไปรักษาแล้วปุ้มกลับมามีชีวิตที่ปกติแต่หมอวรุณเนี่ยในตอนที่ปุ้มไปครั้งแรกปุ้มเชื่อว่าทุกคนน่ะที่เป็นที่เจ็บป่วยอะนะปุ้มพูดแทนคนเจ็บป่วย
อืม ค่ะ
อืม
เขาอยากจะแบบเหมือนเราจะสร้างเก้าอี้ตัวหนึ่งอะถ้าเราเป็นมนุษย์เราต้องแบบว่าไปหาอุปกรณ์ใช่ไหมแต่ถ้าพระเจ้าบีบปุ๊บอย่างนี้คือต้องการอารมณ์นี้ที่ปุ้มไปนะ
อ่า อ่า อืมอืม
อ่าแต่พอว่าแล้วทีนี้พอได้กับรับการวางเนี่ยมันเหมือนว่าอืมอีโรคอย่างเงี้ยมันหายออกไปแล้วมันดีแล้วสบายใจแล้วแต่มันมีคำว่าแต่คือคุณน่ะต้องกลับมาที่พระคัมภีร์ในพระคำ
อืมอืม
ตรงนี้ปุ้มขอบคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนำเราด้วยกับการที่เราขอหาเคาะด้วยเราต้องรู้ว่าเอ้ยพอเราเป็นอย่างเงี้ยอารมณ์เราเราเผชิญสิ่งนี้อยู่พระเจ้าเราข้าพระองค์เผชิญทุกสิ่งได้โดยมีพระองค์เป็นผู้ทรงเสริมกำลังเราในเวลาที่ปุ้มคิดว่าตอนที่ปุ้มให้การรักษาเราก็จะเจ็บจะปวดใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่าเพราะเอาเหมือนปุ้มกับชีวิตเนี่ยร่างกายปุ้มที่โดนเอฟเฟกต์กับการรักษามาเนี่ยมันจะเดินมันจะแบบไม่ที่เห็นยิ้มยิ้มเดินเดินอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าสบายใจนะมันชาไปหมดมันอะไรไปหมดปุ้มนึกถึงเปาโลมีหนามทิ่มอยู่อธิษฐานถึงสามครั้งยังไงมันก็ไม่หลุดนี่ทำให้ปุ้มมองไปที่ว่าปัญหาที่เรามีอยู่เนี่ยเราไม่ต้องไปใส่ใจกับมันแล้วเราดูที่ว่าความเจ็บปวดที่มันอยู่เนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกเพราะเปาโลอธิษฐานเป็นผู้รับใช้ที่แบบแต่พระคุณของพระเจ้าในสองโครินธ์ข้อสิบสองหรือข้อเก้าอะไรที่บอกว่าพระคุณของเราก็มีพอเพียงสำหรับเจ้าแล้วมีความอ่อนแอเกิดขึ้นที่ไหนเดชของเราทวีขึ้นที่นั่นนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกรู้สึกว่าฮึกเหิมใจ
อืมอืม
นี่เป็นสิ่งที่ว่าพูดถึงยอมเราว่าพระเจ้าของเราเนี่ยมีทั้งปัญญาและฤทธานุภาพแต่เราต้องเอามันมาบวกกัน
ค่ะ
ไม่ใช่เราแบบว่าโอ้เดี๋ยวพอ
อย่าอย่าเอียงข้างอย่าเอียงข้าง
พอป่วยแล้วก็ไปหาหมอหมอวรุณวาแล้วหายแล้วหายแล้วแต่มึงเชื่อนะว่ามีแบบนั้นจริงๆด้วยมีมีมีเพราะอารมณ์ของคนที่คนป่วยคนเจ็บที่เขามาหา
เออ เออ อืม อืม มันต้องเอาพระคำด้วย
เขาต้องการตรงนั้นแต่พวกเราคิดว่า พระคำต่างหากนะที่ช่วยให้เราด้วยแต่มันก็มีคำว่าเราก็ต้องการอะไรที่แบบเป๊ะอย่างนี้มาเลยแบบโอ้อย่างเงี้ยหายอัศจรรย์เราต้องการ
อืม ชอบทางลัดอ่ะ
มันประกอบกันค่ะแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่า ตัวบุคคลนั้นจะต้องแยกแยะเป็นแล้วก็
อืม
ดูกับ มันแต่ละบริบทพระเจ้าทำไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะนี่แหละก็ตรงเนี้ยแต่ว่าปุ้มโดยส่วนตัวไม่เคยที่จะรู้สึกอะไรกับหมอวรุณที่ไม่หมอก็พูดดีสอนดี
เออ
ดูดีใช่
นะแต่ว่าคุณนะรับอะไรออกมาแล้วคุณไปเข้าใจตีความ
ไม่รับ
เอามาเป็น
ยังไง
รับมาเป็น
ก้อนๆอ่ะ
อืม
ก้อนๆ
ตรงนี้แหละค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ปุ้มรู้สึกว่าปุ้มนึกถึงเปาโลถ้าปัญหาเนี่ยหนามเนี่ยไม่รู้จะอะไรก็ช่างมันที่มันทิ่มแทงชีวิตเราเราเรียกว่ามันเป็นหนามแต่ว่าเราไม่เราอธิษฐานว่ามันไม่ออกก็ขอให้เราเนี่ยมีแรงหนุนที่จะสู้มันตรงเนี้ยก็คือ มีความอ่อนแอที่ไหนเดชของพระองค์จะทวีขึ้นที่นั่นถ้าเราไม่มีปัญหาเราจะไม่เข้าใกล้
ใช่
กับพระองค์เลยเราจะไม่รู้ว่าพระองค์ใหญ่แค่ไหนเลยค่ะนี่แหละตอนที่ว่าปุ้มนอนให้คีโมปุ้มก็ถึงตอนหลับผ่าตัดลำไส้ไม่ได้กินอะไรสิบวันเนี่ยปุ้มคิดเลย
ใช่
เอ่อพระองค์อดตั้งสี่สิบวันเราแค่สิบวันเว้ยไหวเว้ยอย่างเงี้ยอ่าเราแบบมันมันมันเอาเอาพระคำออกมาหมดเลยไม่ว่าจะรักษาอะไรปุ้มก็ร้องเพลงเปี่ยมรักไปสิอะไรไปแล้วก็พูดคุยกับพระองค์ไม่ว่าจะอยู่ในอุโมงค์ความน่ากลัวที่เราเผชิญมันนั้นน่ะปุ้มไม่ได้เผชิญคนเดียวปุ้มเอาพระคำของพระเจ้าเข้ามาแล้วปุ้มถึงเห็นฤทธิ์เดชว่าพระเจ้ามีพระเจ้ามีสำหรับปุ้มนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพระเจ้าคือไม่มีสงสัยอะไรเลยในตอนนี้คือว่าเราเคยผ่านณจุดนั้นแล้วก็ชีวิตที่เราดำเนินอยู่เนี่ยเราใช้พระคำของพระเจ้าแล้วก็การอธิษฐานพูดคุยและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเราอ่ะ ใช่เลยค่ะขอยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์พระเจ้าของเรามีแน่นอน นี่แหละก็เป็นอย่างนั้น
คือผมว่ามัน